เพื่อนๆ อันนี้เป็นจานนะ เป็นจานฟางข้าว เขาเรียกว่าจานฟางข้าวสาลีเนาะ เพราะว่าเป็นจานที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติฟางข้าวสาลีโดยตรงเลยนะทุกคนนะ เป็นวัสดุฟางข้าวสาลีนะ ซึ่งจานใบเนี้ยเขาจะมีความแข็งแรงทนทานหล่นไม่แตก เห็นไหมทุกคน ไม่แตกนะ ไม่แตกนะ เป็นจานพลาสติกหรืออะไรเราทั่วไปเนาะ หรือว่าจานกระเบื้อง จานแก้ว จานที่เป็นพลาสติก แข็งๆ แบบนั้นจะแตกนะทุกคน จะแตกเนาะ ราคาก็แพงด้วย อันเนี้ยใบหนึ่งเนี้ย 10 กว่าบาท ใบหนึ่ง 10 กว่าบาท อันนี้เป็นขนาด 15 เซนเนาะ ก็จะมี 15 เซน 22 เซน 22.5 เซนนะทุกคนนะ 22.5 เซนนี่คือจะใหญ่สุดนะทุกคนนะ 15 เซนนี่คือจะเล็กสุด อันนี้เอาไว้ใส่ข้าวก็ได้นะทุกคน เขาก็จะเป็นจานมุมแบบมุมตื้นนะทุกคน ใส่ข้าวได้ ใส่อาหาร ใส่ผักผลไม้เนาะ ตั้ง